สระไดหนีบจ้า ฟังเพลงอยู่คนเดียวทำห้องแล้วเต้นอยู่เนี่ย ไปฟังไอ้มีอารมณ์เพลงไงพ่อใหญ่ก็อยู่ในห้องนู่น
อืม
ทำห้องเสร็จแล้วก็ไปนอนเปิดทีวีแก
เออ
เอากระเพราไปด้วยนะ เดี๋ยวเสียงดังได้ยินเสียงของขึ้นอีกพ่อใหญ่
อืม
เสื้อผ้าเยอะมากงวดที่แล้วไปไม่ให้สักบาทเลยนะ งวดนี้เสือกน้อยเสือกให้งง
อืม
กางเกงในกางเกงเลย โหลสองโหลนู่น โอ้
ไม่ได้ซักเลยนะ
เอออยู่ในตะกร้าอันนี้ก็
เมีย
น่าจะสิบสิบกว่าตัวได้
เมียแกก็ไม่ขึ้นไปดูแกเลยไงไปอยู่มั้ง ไปแต่ไม่ได้ทำให้แล้วมั้ง
ไม่รู้สิอันนี้พี่ก็ไม่รู้
อืม อืม
ไปนวดก็ไม่ไอ้นี่ แกก็คงเหนื่อยอะทำงาน
อืม
ทำงานก็เข้า ให้มือปืนไปส่ง ไอ้จินก็มาซอยผมเมื่อวันก่อน ซอยบล็อกสไลด์
กินไหนกินเนี่ยเหรอ
เออ จินนะ
ลูกสะใภ้เออ
ไอ้น้องจินอะ
ลูกสะใภ้
เมียเมียเองอะ
เคไม่อะไรนะคิงเหรอ
เออเมียน้องจินนั่นแหละไอ้ชื่อจินอะ
เออ เออ
งวดที่แล้วมาพี่ไม่ว่างไง กะกะกะ
อืม
ไม่ตรงกันสักทีก็เลยไปตัดร้านนู้นพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เออ เออ
อันนี้พอมันยาวปีหนึ่งมาตัดครั้งหนึ่งไง
อืมอืมอืม
ปกติมันก็ตัดกับพี่แหละ
เออ
แต่มันมันอยู่กับพี่มันบอกเราได้ไงเออพี่เวียงนี้ออกหน่อยเอานั้นออกหน่อยแต่อยู่ร้านมันก็รบกวนเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าตัดโอเคก็คือโอเคถ้าตัดไม่โอเคก็คือครั้งเดียว
เออ
เอาสีน้ำตาลเข้มเอาสีหนูสีน้ำตาลแดงเนาะ โคนอ่ะ
หนูเอาน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลแดงผสมกัน
เออเนี่ยมันออก
อืม ออกแล้วอืมออกเป็นน้ำตาล แดงไปเลย
เดี๋ยวรอหนีบจ้า
แต่รถไอ้ ไอ้ซับน่ะสวยอยู่แม่มันไปออกให้ไง
จ้างพี่แหล่พี่แหล่แก หารับเด็กอยู่แล้วนะเจ้านี้ นึกว่าน่าไม่จ้างพี่เล็กเนาะ พี่เล็กก็ไอ้นี่อยู่นะ
อืมพี่เล็กเขารับเหรอ
ก็เห็นตอนพักหนึ่งมีเลี้ยงให้
อืม ไม่รู้เขาสายนู้นเขาก็ให้พี่แร่เลี้ยงให้ หลายคนแล้วเนาะ
อืม
ลูกหลานไอ้หลงก็ไปให้พี่แร่เลี้ยงเนี่ยไอ้ลินนั่นน่ะ ลูกยายวิ่งเขามาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืมกำลังสร้างใหม่
เออกำลังทำนั่นน่ะ
ทำใหม่
เออดีเนาะเด็กมันเอา มีรถ
มีเมียมีไอ้นี่ครอบครัวแล้ว
มีเมีย มีครอบครัวแล้วมีรถกับเก๋งคันหนึ่ง
รู้รู้จักไอ้นี่คงไปกู้ตังธนาคารนั่นแหละมา
อืม
ซ่อมบ้าน
อืม
ก็เช่าบ้านให้ล่าอยู่
อืมเช่าบ้านไม่ได้
อืม
อืมคนมันรู้จักคิดนะหามีบ้านมีรถตั้งแต่น้อยนะ
อืม อืม
เก่ง
เสร็จแล้วจ้าสระไดหนีบนะคะทุกคนโอ้ยเงารูแลบเห็นปะ เงามากเลยสวย เนี่ยเห็นไหมปุ๊
อืม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย